อ่ะสวัสดีครับ กินอะไรดีที่เซเว่นนะครับผมวันนี้พบกับข้าวพะแนงอกไก่ แล้วก็มีทอดมันด้วยนะครับผม น่าจะประมาณสองชิ้นน้อยๆนะ โดย Easy Choice ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทานดูนะครับ อ่ะอันนี้เปิดกล่องมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็มีทอดมันแบนๆสองชิ้นนะครับผม ใส่ถั่วฝักยาวด้วย แล้วก็ส่วนพะแนงก็ราดน้ำกะทิท็อปปิ้งมาด้านบนนะ แล้วก็มีใบมะกรูดด้วยครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลองชิมกันดูครับ มาลองกินตัว พะแนงดูก่อนนะครับผมอืม พะแนงอกไก่อันนี้ดูท่าทาง น่าทานดูเลยนะ โอ้ คุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะ อืม อืม อืมอันนี้อร่อยใช้ได้ อันนี้คุ้มเลย สี่สิบเก้า บาท อันนี้เปิดมาเปิดกล่องมารสชาติอร่อยเลยใช้ได้เลย อืม เนื้ออกไก่ก็จะมีเป็นส่วนของเศษๆแล้วก็หั่นแบบ พอดีชิ้นก็มีนะ อืม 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 อันนี้ถือว่าอร่อยเลยเรามาลองกินตรงส่วนที่ ราดน้ำกะทิแล้วก็มี ใบมะกรูดซอยนะครับผม อืม อืม อันนี้ถือว่าให้ผ่านเลยครับผมในราคาขนาดนี้นะ สี่สิบเก้า บาท เรามาลองชิมตัว ทอดมันกันดูนะครับอ่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ อืม อืม ทอดมันรสชาติไม่เหมือนทอดมันนะครับผมเหมือนลูกชิ้นปลามากกว่า พริกเครื่องแกงเข้ากันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมแต่ว่า รสชาติมันเหมือนลูกชิ้นปลามากกว่าไม่เหมือนทอดมันนะฮะ อืม โดยรวมของดีถือว่าให้ผ่านนะครับผม สี่สิบเก้า บาท แต่ว่าควรจะไป develop ตัว ทอดมันหน่อย รสชาติไม่เหมือนทอดมันอะไรเหมือน ลูกชิ้นปลาเลยว่ะ แน่นอนล่ะ ลูกชิ้นปลาเลย โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ขอจบการรีวิวที่นี้ก่อนแล้วกันครับผมถ้าเกิดใครก็อยากจะหิวกินพะแนงไก่ก็เชิญเรียนเชิญได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นครับผมขอบคุณครับ